ร้าน MC MOCYC นะครับผมนี่เลยนะครับส่งรถนะครับกับเจ้า Honda CT125 นะครับผมนี่พี่ขนส่งเขาก็จะเช็คริ้วรอยก่อนนะครับ ว่ารถมีรอยอะไรตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะถ่ายรูปนะครับผมนี่ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะแว็บนะครับกันรอยรอบคันนั่นเองนะครับคันนี้นะครับลูกค้านะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผมพฤหัสนะวันนี้มันเป็นวันพฤหัสนะครับผมลูกค้าขอรับรถนะครับวันที่วันศุกร์นะครับที่6นะครับผมนี่ส่งจังหวัด101นะครับแล้วก็มียอดเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม นี่ก็วันเดียวนะครับ101นะครับรถเดี๋ยวไปถึงให้หน้าบ้านเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยชำระเงินปลายทางส่วนที่เหลือนะครับหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2หรือว่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับก็ฝากร้าน MC มอเตอร์ไซค์เอาไว้ด้วย เดี๋ยวไปรับชมคลิปวิดีโอตอนที่พี่เขาแว็บแล้วก็เอาขึ้นหลังกระบะกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ฝากร้าน MC มอเตอร์ไซค์เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุน MC MOCYC ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดรับชมรถมอไซค์บ้านสวยๆนะคะ
Oh, I just wanna take you anywhere that you like.